คุณยายแตนคุณแม่บอยศิริชัยนะคะ ออกมาพูดทั้งน้ำตาเลยบอกว่าคิดถึงหลานน้องเพชรน้องพลอยค่ะทุกคนหลายๆคนพอจะทราบกันดีนะคะ ว่าคุณยายแตนเนี่ยหรือว่าคุณแม่ของทางบอสบอยศิริชัย ถ้าเอาตามความจริงเลยก็คือไม่ได้เป็นคนเลี้ยงหลานเนาะคนเลี้ยงหลานก็จะเป็นคุณยายแตนนะคะ คือแอดมินก็หลงกันนะเดี๋ยวก็แตนเดี๋ยวก็แตนคือยายแตนนี่แม่บอยเนาะส่วนยายแตนนี่แม่แอนเนาะทุกคน คือยายแตนเนี่ยเป็นคนดูแลน้องเพชรน้องพลอยซะส่วนมากด้วยความที่สุขภาพร่างกายด้วยแหละ อะไรต่างๆนานาแล้วก็มันทำให้แบบว่าในตอนนี้ในช่วงนี้ที่ทางน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยไปงานกับทางแอนอรดีบ่อยนะคะ ได้ได้ยินข่าวบอกว่าไปอยู่กรุงเทพกทมบ้างนะคะ จึงทำให้ไกลไกลจากทาง ทางบอสบอย ไกลจากทางยายแตนหน่อย จึงทำให้วันนี้เนี่ยยายแตนออกมาพูดทางน้ำตาเลยว่าคิดถึงหลานเพชรหลานพลอยค่ะ เพราะว่า
แต่ต้องใส่ละ ไม่เฮ็ดหยังกินไว้ตา กินหมากไม้โลดหมากไม้หลายบ่ต้องกินข้าว หมากไม้หลายบ่ต้องกินข้าว กินก็กินแต่เดียวตีสาม เอา โอ้
อิหยังคะ
ร้าน
ผู้ใดนะ
น้องพลอย
แน่ใจว่าพลอย แน่ใจ
ไม่ใช่
โอเคแน่ใจก็แน่ใจ
น้องพลอย
อ๋อ นะ
น้องพลอยจ้า
เมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนนี้เป็นรูปไผ
จะหา เมื่อก่อนเป็นลูกพ่อบอย นี่เป็นลูกเมียแตน
อิหยัง อิหยังแม่ยายแตน
อันนี้ร้านเป็นลูกเมียแตนบ่ เราเลี้ยงไหม อย่าว่าเขาบ่ขึ้นฮอดเด้อ
บ่หน้าจอแหม
โอ้อ๋อรูปบอยสิริชัย
เออ โอ้ เจ้าเข้าใจความหมายข้อยถามบ่แม่
บอยสิริชัย บอ
เอาใหม่ เรียบเรียงใหม่
ดูน้องพลอย
ค่ะ เมื่อก่อนเป็นของใคร
ของบอยสิริชัย มันมาติดหน้าจอไหม
เปลี่ยน
อย่าว่าอย่าว่ายามคือฮอดคือฮอดสิตาย
เปลี่ยนแต่มื้อใดนี่
เปลี่ยนเป็นปีหนึ่งแล้ว
อย่าว่า
เอาเปลี่ยนปีหนึ่งอีหลีก็เปลี่ยนมาเป็นของพลอย
เอ้ย น้องพลอยเราก็ใหญ่นี่ เราก็ ใหญ่
มันก็ใหญ่มันบ่ใหญ่ดิในรูปมันใหญ่ซื่อ
เฮาก็ใหญ่ เฮาก็ใหญ่นี่ เข้าใจอยู่บ่
คือฮอดอยู่ ยายแตนแล้วว่าแต่ข้อยคือฮอดคือฮอดเขาบ่โทรซื่อเพิ่นบ่โทรหาข้อยข้อยเลยบ่โทร
อย่าให้แม่แหละ
บ่ให้ดอก
เอ้า เสียงคือสั่น
เอ้า เสียงคนขี้โรคไอ
อ้าว
จะมา ไอ ไอบ่ขึ้น หลาน
อืม
น้องเพชรบ่มีอยู่ไสลูก
อยู่ในโทรศัพท์นั่นล่ะ
อืม แต่น้องพลอย
ผู้ใดเปลี่ยนให้หน้าจอ
น้องมัด
ว่าแล้ว นึกว่าแม่เปลี่ยนเอง
อ้ายน้องมัดเปลี่ยนให้
อืม
นานแล้ว
อันใช้หน้าจอลูกชายอั่นจักปีแล้ว
ตั้งแต่เป็นหมอ ตั้งแต่ตอนวงหมอลำ
เออ บาดพอได้หลานปุ๊บ
มาเปลี่ยนปุ๊บ เปลี่ยนมาได้ปีหนึ่งแล้วเด้น้องมัดเปลี่ยน
อืม อืม อืม
โอ้
อืมอ่ะพิสูจน์เอาเบิ่งลูกหลานเพิ่นบ่เปลี่ยนมาปีหนึ่ง
ย
อ่ะ พิสูจน์เอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เออ
มันจะว่าผู้ใด
เออจะเปลี่ยนเอา อืม
ด้วยความที่ไม่ได้เจอกันนะคะทุกคนเป็นความคิดถึงที่หลายๆคนเห็นแล้วก็น้ำตาไหลไปตามๆกันเลยเพราะว่าในเรื่องนี้เนาะเพราะว่าเพจอ่าเพจของยายได้ยินว่าเพจของยายแตนโดนบล็อกนะคะยายแตนไลฟ์สดให้หลาน แบบว่าอาจจะไม่ได้ดูไหมเพราะว่าเห็น เห็นคอมเมนต์บอกว่าย่าคงคิดถึงโทรไม่ติดเพจยายโดนบล็อกยายแตนไลฟ์ให้หลานพูดคิดถึงย่าแตนทุกวันจ้า อ๋อก็ประมาณว่าช่วงนี้เขาบอกว่าเพจยายแตนโดนบล็อกเหรอทุกคนก็เลยไม่สามารถ ให้ยายแตนน่ะได้ดูน้องเพชรน้องพลอยผ่านทางไลฟ์สดยายแตนได้นะคะเพราะว่ายายแตนเวลาไลฟ์สดน้องเพชรน้องพลอยก็จะบอกคิดถึงยายแตนอยู่เสมอนะคะทาง เอฟ ซี ก็บอกว่าก็ อยากให้คนเนี่ย เข้ามาบอกว่าในเรื่องนี้เนาะให้ไปหาเลยนะคะไปเลยยายแตนไปหาหลานน้อยเลยช่วงนี้กำลังเป็นตะซังพูดเก่งนะคะอ่ะแล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่าคิดถึงก็ไปหาจะย่าให้ลูกชายพาไป คิดถึงก็ไปหาหลานน่ารักนะคะทุกคนบอกให้ย่าแตนเนี่ยไปหาหลานเพชรหลานพลอยเพราะว่าด้วยความคิดถึงนะคะอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของทางชาวเน็ตนะคะทุกคนบางก็บอกว่ายายแตนโทรศัพท์ใช้ไม่ได้ระงับใช้งานหนึ่งเดือนแกบอกว่า ให้ญาติโทรหาหน่อยนะคะจะไปหาตาเล่ออก็สรุปว่าก็คือไม่ได้เห็นก็เพราะว่าด้วยความที่ว่าทางคุณยายแตนน่ะ Facebook โทรศัพท์มีปัญหานะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้น้องเพชรน้องพลอยน่ะก็อยู่ไกลจากพ่อบอยด้วยเพราะว่า พ่อบอยตอนนี้ก็ทำกลุ่มปิดได้ยินว่าตอนนี้ก็จะมี อี พี ที่ห้าแล้วนะคะช่วงนี้เป็นช่วงปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อยก็จะมีการทำกลุ่มปิดกันเออทุกคนมันก็เลยไม่ได้มีเวลาเพราะว่าบอสบอยก็ออกมาพูดแล้วว่าทุกคนเนี่ยมีการทำงานแยกกันเพราะว่า ทางคอนเสิร์ต แอน อรดี เขาไม่ได้จ้างบอยไปด้วยเนาะบอยก็เลยต้องมาทำงานอยู่ทางสารคามนะคะทุกคนเพื่อที่จะว่าแยกกันทำงานแยกกันทำมาหากินไม่ว่าจะทำงานด้วยกันหรือทำงานต่างกันสุดท้ายก็ใช้เงินกระเป๋าเดียวกันเหมือนเดิมอันนี้คือคำพูดของบอยศิริชัยนะคะทุกคนอันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ถือว่าชัดเจนแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูคลิปของทางยายแตนสักนิดนึงค่ะ